แพ้ของ
มาพี่น้องเตยล่าแล้ว
ถ้าลูกคนไหนมาทำตามคำสั่งของพวกเจ้าจะไม่ได้การพอเลย
เตยล่ากัน ไอ้ายไปแล้วเตะ
เหลือบ้านนั้น มองฉันจัดการให้แก่เสด็จก่อนเรื่องตัวตายเลยเราของเขานะ
<laughs> พากันนอน
ไป
มาพี่น้องเตยล่า
เชื่อผิดลูก
จะแจ้งแล้วนะ
เจ้าคือตัดแบบนี้ เจ้าบอกผิด ฉันคิดตัวใหม่ได้ไหมลูก
กูนะว่ากูไม่ต้องคุย
มื่อนี้เดินทางไกลอีกแล้วค่ะ
กูนะว่าถือต้องที่สุดแล้ว สูสองคนเป็นพ่อเป็นแม่คน
เราเดินทางไปจังหวัด
ตั้งแต่พักลูกกับว่าพอกันแล้ว
อำนาจเจริญ
แล้วอีกอย่าง
เมืองการอำนาจคือแบบโอ้
มึงสองคนมันเผาแล้ว
ย ไกลเติบ
เบิดประสิทธิภาพการปกป้องของเมือง
ไกลเติบได้
แม่นอยู่ไปกระลกบ้านลกเมืองโอ้ไม่มาสิภาพแบบนี้มันสมควรตายเลย
เอาเจ็ดหนาจังสัน
ลูกจะบอกแบบนี้ลูก จบมาตัวให้พ่อกับแม่ดีใจ
ฝนรินเป็นฝอย
ว่าลูกคิดได้ มาขอโทษส่งมา
ฝนรินปล่อยๆ เศร้าลิ้นแล้ว
วันที่ใดได้
ฝนเศร้าลิ้นแล้ว
เจ้าสิสั่งประหารพ่อกับแม่ที่ลูก
บอกคำเดียวเสียเอาจะมาทำไม มือนี่เป็นมือตายของมึงเว้ย
กระโทษ แบบนี้ไหมคะเสด็จพี่
คนนั่งฟังเรื่อง เฮ้
โอ้ย
300 กว่ากิโลค่ะ
ว่าเป็นเปิดกับแล้ว
กำลังโศกแล้วพี่น้อง
ขับมีเกณฑ์เข้ามา
โศกแล้ว
คิดใหม่นะลูก ฉันเกลียด
ไอ้ยังอีก
จะเปลี่ยนคำบอกไหมลูก เจ้าจะบอกแบบนี้
ยังไม่รู้ว่าไงบอกเหรอ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสูเคยหักกู แล้วยับสูที่ตายนะมาลองขอชีวิตมาบอกว่าหักกูมันมาตายกันไปหรอวะทำไม ยังไงกู
หมูอยู่ในเต็นท์เที่ยวหัวขวัญแต่กัน ยิ้มใส่กันบัดใดก็หัวขวัญกัน
บ่ คิดเลย
น่าเค้กว่าซั่นแต่ละคน
ว่าสิพอ เหตุการณ์นี้ แห่งสวดลา
อะแล้ว
กอดเมีย แล้วกัน
สดๆแล้ว
ตา ตาตาย
พี่น้อง
ในใจลูกเอาไม่ เอาสมองส่วนใดคิด
ตาย
สั่งประหารสองไทย
ตายอย่างเดียว ลูกคนไหนใจกล้าบอกขอมายาสาอยู่
เจ้าจะบอกจังสิลูก
สุดกีตาร์หลุดแล้ว
ว่าการเสด็จปู่เสด็จยามให้เอาไปข้าจะอยู่นั้น
ฉันเกลียด
ผมเวหานิบอยาน สิขอลาพนาสาลูกพญาชาคิดสิบ่ยอมไม่ไผขา
ดีมากลูก
นับภาษายังอายชานนนั่นละพอ
ทางออกไปเบิ่งเขาเล่นเรื่องเสย
ยาเท่ากระดอ บีบเข้าเล่น ไป ไป
โอ้ยความรู้สึกเสียงไว้ ซ่อนเนียน
อย่ามาจับกู
ปริศนา ชานุสิจัดการผู้ยาเองอย่ามายุ่ง สิจูงแขนสองเท่าไปป่าหารอยู่ในป่า ข้าให้เสือให้สร้างกินเล่นอยู่ป่าไผ่ นี่น้อง
ชานนท์ลูก
เสด็จพ่อพยาค่ะ
ว่าจะได้ล่ะลูก
ชานุสิเป็นคนข่าวผู้คนยาเอง
เอาเลยลูก เอาพอเลยลูก
ชานุ
หยุดเดี๋ยวนี้นะชานนท์ เจ้าสิทำแบบนั้นบ่ได้ นั่นมันปู่กับย่าของเจ้า เจ้ารู้บ่ ว่ามันสิเป็นบาปเป็นกรรม อย่าเลยลูกชานนท์ แม่ขอร้องนะลูกหลาน
เสด็จแม่ เสด็จแม่อยู่เฉยๆก่อนนะพะยะค่ะ ชานนท์ลูกของเสด็จแม่ ชานนท์จะไปเห็นผิดดอกพะยะค่ะ เอาล่ะ เวหา ส่วนเจ้าบ่ต้องไปดอก มันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดโต เดี๋ยวพี่นี่จะเป็นคนจัดการเอง อีกอย่างพี่ บอกเคยคิดว่าสมัครบ้านครองเมืองแทนทอง
ให้มันจริง
แค่อยากทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเฮา หากว่าบ่มีเสด็จปู่กับเสด็จย่า บ้านเมืองของเฮาสิเจริญไปกว่านี้
ถูกต้องไปแล้ว
เพคะพระองค์ ตอนนี้หม่อมฉันกำลังสงสัยเพคะ
สงสัยว่า
สรุปว่าบักอันนี้เป็นชาคริตหรือผู้นั้นเป็นชาคริตเพคะ
เขากะสิว่าข่อยก๊อปปี้กันเนาะ
ภาคแรกกับภาคสองก็มาพร้อมกัน อันนั้นมากับทรงพระเมียนะเพคะ
ข่อยก็บ่ได้เมีย
บ่สวยเลยบ่ได้เมีย
ส่วนนะครับหมอลำแน่ครับพี่น้องขอยุติทั้งลำเลือง ถ้าพี่น้องเตยอย่างเดียวทั้งเจ้าหน้าที่นะฮะ ให้แสดงหอดตีซีนะครับคณะกรรมการนะครับผู้ประสานงานเพิ่นบอกไว้นะครับหอดตีซีเมื่อนี้กับการแสดงเต็มรูปแบบของหมอลำใจเกินร้อยครับขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการผู้จัดงานทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่มาสนับสนุนงานสาธารณกุศลของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลโซ่พิสัยอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับหวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่สิมีบุญวาสนามารับใส่พี่น้องในโอกาสต่อไปสุดท้ายขอให้พี่น้องโชคมันร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนขอให้มีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าหมดหนี้หมดสินขอให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ทุกงวดทุกงวดเด้อสาธุ
ว้าว ลงทางคุณลงทางคุณ ถ่ายรูปหน่อย ปังมากเลยทั้ง AB แล้วก็ VP เอ๊ะ งุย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 เอาให้มันเห็นนั่นรูปแน่ รูปน้ำอายนะเปื้อนน้ำ <laughs> ปื้อออกหน่อย เอานะ ยิ้ม น่ารัก ปาดปังแห้ง ข่อยดีใจนำหมู่เจ้าเด้นี่ การที่ข่อยซอยจีบมื้อนั้นมันบ่เสียเปล่าอีหลี ฟินฟินวันนี้สุดยอดมื้อนี้เก่งอีหลี เพิ่นนี่ยังคุมความเขินได้แต่เพิ่นนี่คุมความเขินบ่ได้ ลงฮอดเนื้อร้องฮะ เออ เราค่อยเป็นค่อยไป ปะ เฮากะได้ ลงทางพุ่นเอาไม้ไปเก็บ บอยกระซอยังถ่ายรูปนะคะ ปาลงไป เฮาเดินทางไกลมานี่กะสิฟ้าวเก็บของกันจักหน่อย ค่ะ มานำกัน มาเบิดเลยพะนะ ปาดคมคูแห้งลงมาเดี๋ยวนี้ จ้า มา ปาด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วบอสกซอไปแล้ว เดี๋ยวไปรอข้างล่างนะ ถ่ายรูปก่อน ชึบชึบ ชึบชึบชึบ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ไปก่อน <coughs> ฟังแหง สวยงามมาก ฮาร์ด มาลัยมือนี่เป็นแบบพวงมาลัยมีชาย กอดข้อกันลงหานแล้ว <laughs> ทางไม่ไหว ไปงานใส่ต่อจวง เจ้าไปงานใส่ต่อ
โคราชค่ะ
โอ้ มีแต่ผู้ไกลๆตัวนี้ ซอแอนไป โคราช ใจเกินร้อยเต็มวงอยู่ลืออำนาจ <laughs> พี่น้องเอ้ย สู้เอาแต่ละมือ สู้ไปแต่ละมือ เอามา มันคือน่าลงมาแถไทยนั้นถ่ายรูปว่าแล้วติ ทำไมหนูหน้ายู่จังเลยลูก อ่ะเอาโอ้ย จังแมนบ่เขียมซกโลกส้นล้นนาย เออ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 พากันลงหานดีๆ จับมือกันย่าง บรรลุนร้องเพลงอันนี้ให้ฟังในอยเด้อ อันนิรันดรบ่อีหยังก่อ เออเป็นนิรันดรแหม ม่วน โอ้ย ก็สิปานนั่น ไปเก็บสิ่งเก็บของเฮาออกเดินทางต่อ ฟังครับแล้ว ว่าท่านแล้ว ถ่ายพอแห้งแล้ว <laughs> เอามา มาโลด เอาเดี๋ยวจบให้ก่อนก็ได้ ไป เอา มีโครงการใหม่อยากมานำเสนอ
ได้
<laughs> นำเสนอบ้านฮักVP จะบอกว่าน้องปามี่บ่มีชุดลำเป็นของเจ้าของเดะ อันที่ใส่อยู่นี่ก็เป็นชุดแนนแบ่งให้น้องใส่ ชุดสีเหลืองเนี่ยก็เป็นชุดแนนแบ่งให้น้องใส่น้องก็เลยเป็นคนบ่มีชุดลำเป็นของเจ้าของ
อืม เดี๋ยวไว้จะเสนอไว้ให้บ้านไป
ผู้อ้ายน่ะบ่ต้องห่วงดอก จนบ่มีหม้องสิไว้ แต่ว่าคันได้ชุดลำคู่ก็สิดีเดะเนาะ เออ เพราะว่าคิดว่าจั่งซั้น
เสนอสีมากก็แล้วกันเดี๋ยวไอ้เบิ่งให้
มีสีบ้านบ่นี่ สีบ้าน
สีน้ำเงินนั่นแหละ
เออ สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
เออก็สีน้ำเงินโลดแหล้วสวยแท้
น้ำเงินเหลือง มันบ่เข้ากันดิ
ให้เพิ่นไปคุยกันก่อนอันนี้คือเสนอสู่ฟัง คันพี่ๆแม่ๆเมตตาจั่งซี้
บ่มีแม่นบ่ ตื่นเต้นอะ
ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง
หา
ขอบคุณ ขอบคุณความฮักความแพงเดี๋ยวนี้ในบ้านจักคนแล้ว โอ้ บ่พอเปิดบ่พอเดือน หัวก็เปิดบ้าน
เปิดมือวันที่3
ดีใจดีใจนำอ้ายดีใจนำอ้ายกับน้องปามี่
เปิดวันที่ 3
<laughs> อ้าวพี่น้อง
ครับ
จ้า ป่ะเก็บของเดินทางต่อเราเดินทางไกลขอบคุณเอื้อยนำเด้อค่ะ
ขอบคุณพี่แอดมินด้วยนะครับ
ครับ
สุดยอดอีหลีไกลว่าสันก็มาได้
เออ บ้านฮักVP บ้านฮัก AB บ้านฮัก LN กะหยุมหัวกันต่อไปค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณลูกบ้านทุกชมรมเลยบ๊ายบาย